แรกกลัวแต่จริงๆไม่เจ็บตกใจ <chuckles>
สวัสดีค่ะคุณเจี๊ยบ
สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้คุณเจี๊ยบมาทำอะไรที่เฟทิสคลินิกนะคะ
วันนี้มาเติมไขมันค่ะ
มาเติมไขมันเนาะ
ค่ะ
ทำไมถึงอยากจะเติมไขมันนะคะ
พอดีมีปัญหาเรื่องร่องแก้มใต้ตา หรือแล้วก็หน้าผากด้วยค่ะ
ค่ะ โอเคทำไมพี่เจี๊ยบถึงเลือกที่จะมาเติมไขมันที่เฟทิสคลินิกคะ
มั่นใจในตัวคุณหมอค่ะพอดีเป็นอาจารย์หมอทางศัลยแพทย์
ค่ะ อืม
ก็เลยคิดว่า ดีที่สุดแล้ว
ดังนั้นพี่เจี๊ยบก็คือถึงได้มั่นใจแล้วก็เลือกที่จะมาทำที่นี่นะคะ
ค่ะ
โอเคจ้ะ โอเคตอนนี้ลูกค้าก็คือเติมไขมันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง ว้าวหน้าเต็มเล
<chuckles>
ย
หน้าเต็ม
สวัสดีพี่เจฟตอนนี้เราก็คือเติมกันเสร็จเรียบร้อยนะคะเป็นยังไงบ้างเจ็บไหมคะ
ค่ะ ไม่เจ็บค่ะ
ไม่เจ็บเหมือนที่คิดเนาะ
โอ้ทีแรกกลัวแต่จริงๆไม่เจ็บ
โอเคเลยไม่เจ็บตอนนี้ดีมากเห็นกระจกแล้วชอบหน้าตัวเองไหมคะ
อือฮึ ตกใจ <chuckles>
ตกใจใช่ไหมเพราะมันยัง
ทำไมสาวขึ้น <chuckles>
เออ <laughs> นั่นทำไมสาวขึ้นใช่เมื่อกี้ก่อนทำเราบอกว่าอายุเท่าไหร่นะคะ
57
57 ปีแล้วตอนนี้เหลือ47 ปีเลยคุ้มค่ากับการเดินทางมานะคะเพราะพี่เจี๊ยบเดินทางมาไกลเลยมาจากไหนนะคะ
ใช่ <chuckles> ไกลจากเชียงคานจังหวัดเลยค่ะ
เชียงคานจังหวัดเลยค่ะนี่
นะตั้งใจมา <chuckles>
ตั้งใจมาทำสวยเพื่อได้ความสวยแบบนี้กลับไปบ้าน
อือฮึ อือฮึ
โอเค ละมุนมากขอบคุณมากเลยค่ะเดี๋ยวยังไงมารอดูกันเรื่อยๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ